สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์สวนสัตว์อ่าชานมไข่มุกนะทุกคน แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขึ้นชื่อว่าสวนสัตว์แล้วก็มันก็ต้องคู่กับเด็กป่ะทุกคนเราก็จะแบบไปชวนเด็กๆอนุบาลนะทุกคนที่มันหน้าตาเหมือนยากุซ่านั่นแหละ ไปเที่ยวกับเราจ้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเรียกไอ้พวกนั้นก่อนนะอ้าวตอนนี้พวกเขากำลังเล่นกันอยู่นะทุกคนแล้วก็จะไปเรียกพวกนั้นเองนะจ๊ะโอเคเฮ้ยพวกนายวันนี้ฉันจะพาพวกนายอะไปทัวร์สวนสัตว์เอ้ย <laughs> ไปทัวร์เอิ่มอะไรวะไปทัวร์สวนสนุกชานมไข่มุกของฉันน่ะนายไปไหมล่ะจริงเหรอฉันไปด้วยหน่อยได้ไหมล่ะได้สิไม่มีปัญหาโอเคนะพวกนายตามฉันมาเลยอ้าวฮัลโหลตามฉันมาสิพวกนายโอ้โหกว่าจะมาได้มานี่อุ้ยเราจะเอาครูไปด้วยทำไมเนี่ยเราก็ต้องพาเพื่อนๆของเราไปสิเฮ้ยพวกนายวันนี้ฉันจะพาพวกนายไปเที่ยวสวนสนุกของฉันเองแหละและฉันก็มีแต่เพื่อนผู้ชายนะทุกคนโอเคเราก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่าแล้วอีกสองคนเฮ้ยพวกนายต้องตามฉันมานะจะวิ่งไปไหนเนี่ยคือรู้สึกว่าตอนกลายเป็นเด็กแล้วมันวิ่งช้าไงไม่รู้ฮัลโหลโอ้โหนายคนนี้เรียกยากมากมา นายสู้ชีวิตมาฉันก็สู้ชีวิตกลับโอเคไม่ต้องไปเราก็จะพาเพื่อนของเราไปแค่นี้นะทุกคนนายคนนั้นไม่ไปหรอกมามาก่อนอื่นเราต้องมาโหลด ไอ ดี ก่อนนะจ๊ะเราเซฟไว้ตรงไหนเนี่ยจะบอกก่อนอื่นจะบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ ไอ ดี ของเรานะทุกคนเราเอามาจากช่องอื่นเนาะเราเซฟไว้ตรงไหนเนี่ยโอเคพวกนายรอฉันแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเราเซฟไว้ตรงไหนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวขอไปหาก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะทุกคน ก็คือ แบบว่ากว่าจะมาถึงได้ก็ นานพอสมควรนะจ๊ะ แล้วดูสิเพื่อนๆเราคือมีระเบียบมากต่อแถวกันด้วย นี่เราก็จะพาทุกคนมาทัวร์อันแรกก่อนเลยก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นซูชิแล้วก็ผลไม้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรสไอศครีม ต่อมาก็จะเป็น อ่า เครื่องดื่มนะทุกคน drink อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ คนไหนอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ยกมือขึ้น อ่ะ นายอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ใช่ปะ เดี๋ยวฉันจัดให้ ไม่รู้ว่ามันมีแฮมเบอร์เกอร์ไหมนะ ฉันจะพยายามสู้ชีวิตหาแฮมเบอร์เกอร์ให้นายแล้วกัน เฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์มีจริงด้วย อ้าว พวกนายตามมา ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรนะทุกคน ก็คือ ว่างเปล่า อันนี้น่าจะเป็นที่ปิกนิกนะ โอเค คือเพื่อนๆเราน่ารักมาก ดูสิแบบ เป็นระเบียบอะไรแบบ อื้อหือ วันนี้ปลื้มปริ่มมากที่เราเลือกเพื่อนมาแบบนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ก็คือ แบบเขาแบบทำไว้ประดับเฉยๆเนาะ เนี่ยเห็นปะ ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ คือแบบ อุ๊ย สวยมาก คือแบบ โอ้โห สวยเป็นน้อย อ้าว ฮัลโหล เพื่อนหาย มานี่ คุณเพื่อนของเรามานี่สิ โอ้โห ฉันบอกให้ตามมา ฉันคือผู้หญิงคนเดียว พวกนายต้องเชื่อฟังฉันสิ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน เป็นแค่ห้องว่างเปล่านะจ๊ะ อ่า เพื่อนหายไปอีกแล้ว งงมาก ดูสิ คุณเพื่อนของเรา โอเค พวกนายไม่ต้องเป็นระเบียบขนาดนั้นหรอกนะ บางทีอะ ตามมาแบบนี้เลย มามามา ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ คือ เป็นสวนน้ำนะจ๊ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสะพานหรืออะไร สะพานหรือเปล่า เราหาที่ไปอยู่นะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห แล้วดูจมน้ำ เป็นการรีวิวและพาทัวร์ที่สู้ชีวิตที่สุดที่เคยมีมา <laughs> คือแบบ ถ้าเป็นคนจริงๆนี่ตายไปนานแล้วนะ เอาไงล่ะ ขึ้นไม่ได้ละทีนี้ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย โอเคทุกคนคือเมื่อกี้ เราดันเผลอไปชกกับไอ้พวกเด็กพวกเนี้ย แล้วคือดูสิ ลูกน้องยากุซ่า คือแบบ ก็เลยต้อง รีวิวคนเดียว แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย คือแบบ คือแบบ ต้องพูดคือแบบเลยอะ คือ มันเป็นอะไรที่แสนจะรันทดมาก เพราะว่า เผลอไปชกมันน่ะทุกคน เข้าใจป่ะว่ามันโรคจิตมาก ชกนิดเดียวคือ ปืนงอกออกมาเลยจ้า ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ใครที่แบบชอบก็อย่าลืมไปแบบ ไปทัวร์กันเลยนะทุกคน คือแบบ ก็คือแบบ คือแบบนี้แหละทุกคน สู้ชีวิตมาก เป็นการรีวิวที่สู้ชีวิตมากนะทุกคน ถ้าแบบผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย